โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผม เฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้ย ผมได้เอาเงินมาคืนธนาคารเรียบร้อยแล้วนะผม ตอนนี้เพื่อนกลับมาคบผมแล้วนะ เพราะว่าผมมีเงินนะผมอยู่ดีๆญาติผมก็เยอะขึ้นมาเลยคุณผู้ชม ผมมีเงินอยู่ดีๆญาติผมก็เยอะขึ้นมา ตอนผมไม่มีเงินนี่ทำไมผม จนผมจนนี่ทำไมผมถามใครก็ไม่มีคน มาเหลียวแลเลย นะผมก็วันนี้ก็จะมีงานอยู่4งานนะให้เราทำนะผม ก็จะมีงานตัวนี้ด้วยเป็นงานบ้านนะผม มางานยกงานเทงานนั่นงานนี่นะผม เป็นงานใหญ่เหมือนกันนี่ก็งานเป็นแสนเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูงานตัวนี้หน่อยดิ นี่คืองานอะไรครับเนี่ย อ๋องานสร้างบ้านไม่เอา เดี๋ยวเราดูงานตัวนี้หน่อยดิว่ามันคืองาน โอ้งานที่ต่อจากอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนละอัน เอางี้เดี๋ยวผมรับ งานถูกก่อนแล้วกันนะครับ นี่ นะครับผม มันอยู่ตรงไหนวะ มันให้เรา อ๋อโอ้โหเมืองไหนวะเนี่ยเมืองนี้แหละ เดี๋ยวผมขับรถคันนี้ได้ปะ ผมขับรถคันนี้ไปดีกว่าเนาะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขับรถตาม เส้นสีเหลืองเอาเส้นสีเหลืองไปไหนอะ เอาเฮ้ย เส้นสีเหลืองอยู่ไหนอะพี่ เดี๋ยวก่อนนะเส้นสีเหลือง อ๋อมันให้ขับรถคันนั้นอ๋อโอเค มันไม่ได้ให้ขับรถคันนี้คือเขาบังคับให้เราขับรถคันนี้ คือจะพี่จะงอแงทำไมเนี่ยเอ้า อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อร้านนี้หรอ ไม่ใช่นะ นี่ไง อ๋อ ไม่ขับได้ขับได้ ขับได้นี่ไงขับได้แต่มันจะขับไม่ได้หรอปะโถเอ้ยเขาจะงอแงอะไรขนาดนั้นเขาไม่ได้งอแงหรอก เนี่ยผมแล้วก็ ปึ๊บมาแล้วก็ขับรถไปนะครับผมเยอะใจเย็นพี่ ใจเย็นครับโอ้โหผมยังไม่ชนเลยพี่เอ้ย ผมแค่เฉี่ยวนะครับผม <laughs> กดไม่โดนแหม นะผมเวลาผมอัดเนี่ยผมจะอัดบนมือถือนะแต่ว่าผมจะฉายจอขึ้นจอคอมนะครับ ฉายจอขึ้นแม็กโอ้โหรถยังเยอะ <laughs> ปาด โอ้ผม warp เอาเถอะ warp เถอะ warp เถอะ warp เถอะ เอา โดนเกือบพันนะโอ้โห ผมจะฉายจอขึ้นจอคอมนะเพื่อให้มันจอมันใหญ่เพราะว่าพอดูจอเล็กแล้วมันจะเพ่งแล้วมันจะปวดตามจะเวียนหัวนะครับผม ชึบแล้วก็เราก็จะทำการซื้อนะครับ ซื้อให้ซื้ออะไรนะ นี่เสียน เอาขึ้นรถคือ 6,000 นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าที่สุดเลยครับผมว่าตอนนี้เราเลเวล8แล้วนี่หว่าเราสามารถอัพ skill ได้แล้วนี่หว่า มาที่รูปคนนะครับผมแล้วก็มาที่รูปสมองมีเฟืองนะครับ เราจะอัพเป็น อันขุดนะครับผมแล้วก็จะอัพเป็นการ จับมือ EXP อัพ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ค่อยๆอัพไปแล้วกันนะครับ เลเวล8แล้วครับผมตอนนี้ เราจะไปที่หน้างานนะครับผม หน้างานของเรา หน้างานเราไม่รู้ทำอะไรนะครับ โอ้นี่มันรั้วเป็นรั้วกระจกหรือว่ารั้วอ๋อรั้วเป็นรั้วนี่หว่า เอ้ยผมกดเอ้ยใจเย็นครับพี่โอ้จนครับพี่ โอ้โหทำไมรถมันติดยาวอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหไฟแดงเหรอ ติดใครวะเนี่ยเอ้ามึงติดกันเองนี่นะ <laughs> ติดกันเองนี่นะ เอา เอ้ยเอ้ย โอ้800 <laughs> โอ้อะไรวะมันติดกันเองอะไรครับเนี่ย ให้ตายสิติดกันเองได้ไงเนี่ย ใจเย็นพี่ใจเย็น แป๊บเย้ยเย้ยโอ้โหมันกดไม่โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงกดไม่โดนได้ไงวะ เอาไปทางนู้นดิพี่ไปทางนู้นดิ ทางนี้ดิพี่ น่าจะอยู่ข้างล่างทะเลนะ หน้างานเรา <laughs> โอ้มันกดไม่โดนอ่ะพอถ้าเอาอันใหญ่มันก็แบบเกะกะเกะกะลูกตามาก ถ้าจะเอาอันใหญ่มันจะเกะกะนะผม นะกดไม่โดนอ่ะคือมันต้องเสี้ยววิจริงๆอ่ะ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยเย้ยนั่นไง พอผมชนรถกระบะทีไรผมสะบัดไม่ค่อยหลุดเลยดูดิ สะบัดไม่ค่อยหลุดนะต้องถอยนะครับผม ดูดิมันสะบัดไม่ค่อยหลุดนะครับพอชนรถกระบะดูแล้วเราก็โดนหักอีก โอ้ไปไปไปแม่งผมวาร์ป500ผมถึงผมเสีย500ครั้งเดียว เอาหน้างานเดิมเลยนี่หว่า ผมวาร์ป500ผมเสียครั้งเดียวนะครับ <laughs> แต่ถ้าผมขับเดี๋ยวผมเสียเป็นพันนะคุณผู้ชม ให้ตายสิลูกพี่เอ้ย เอาแล้วมาติดอันนี้อีกโอ้สภาพจริงๆเนาะ ถอยได้ปะเนี่ย ถอยก็ไปชนเขาอีกโอ้ ให้ตายเถอะ <laughs> เอา ถอยถอยถอยเดี๋ยวให้ผมถอยก่อนพี่โอ้โหพี่จะแทรกมาทำไมเนี่ยให้ผมถอยก่อนโอ้ ใจเย็น เฮ้ยนี่ผมโอ้โหเงินจับเงินผม100,000เงินผมเหลือ 90,000 อ่ะ โอ้ตายแล้ว <laughs> มันเสียเยอะจัดเลยอ่ะ ไม่ได้ไปเสียไปกับอะไรนะเสียกับไอ้ พวก AI หัวขวดนี่แหละ มีเครนตั้งพื้นเอ้ยมีเครนตั้งพื้นด้วย ขอบคุณครับขออนุญาตเช่าเครนตั้งพื้นนะครับ เราจะเช่าเครนตั้งพื้นนะครับคุณผู้ชมครับ เราเลื่อนหาก่อน อ๋อมีอันเดียวเหรออ๋อนี่ไงอีกนึงอันนี้มีห้องขับด้วย ใช่ปะ น่าจะมีอันเดียวอันนี้เลเวล10นะครับถึงจะซื้อได้ เดี๋ยวพาซื้อแคทครับใกล้แล้ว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 ไม่ต้องห่วง เช่านะครับผม เอามาวางเลย ไม่ต้องก็ได้นี่หว่า จะย้ายมาทำไม นี่ ชึบ เครนตั้งพื้นเราก็วางไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ ตึ๊บ นี่ไหมไม่เสียเงินเห็นไหมเราขับเครนตั้งพื้น ว้าบ นี่ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ แสดงว่าไอ้ตัวนี้อ่ะต้องแบบว่าคือมันต้องแบบเฮ้ยโอ้ไม่ถึง ไม่เป็นไรครับเราสามารถถอยได้ ไม่ถึงเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โหเลยจะเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร อันนี้เรามาเทพื้นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เรามาเทพื้นไว้แล้วเรียบร้อย เราก็จะปลดล็อกปุ๊บ เดฟึบเด วางลงนะได้เลยได้เลยปะต้องได้เลย ได้เลยได้เลย จึ๊บ ฟึบ อ๋อล็อกกึ๊บล็อกปลดล็อกกึ๊บ ได้เลยได้เลยต้องพูดกันแด ชึบ เอาโหยมันยากจังวะเอา ยังไม่ถึงอีกเหรอ อันนี้เป็นกล่องไม่รู้กล่องไม้หรือ เป็นกล่องไม้อะไรก็ไม่รู้กล่องจับงูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม กล่องจับงูหรือเปล่านะ เสร็จแล้วครับผมงาน เสร็จเป็นหนึ่งครับ เอารถออก เขาให้เอารถออกจากบริเวณนี้นะครับผม ถอยเลยพี่ถอยเลย ยังไงต่อครับผม ชึบโอ้โหยังไงต่อวะเนี่ย เอานี่ค้างหรือว่าอะไรเนี่ยพี่โอ้นานจังอะ โอ้โหแม่งให้ยกอะไรอีกเนี่ยโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหมือนรั้วบงรั้วบ้านเลยว่ะคุณผู้ชม มาเอารถขุดมาเลยมา โอ้ผมว่ารถขุดง่ายกว่านะ เอา พระเจ้าลิฟแฮร์มาเลย มาหลบเลยพี่โอ้ยพวกนี้ก็เดิน เดินไม่รู้ตาอะไรเนี่ยขับจะไปอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้ทางมีให้อ้อมไม่อ้อมหลบหน่อยดิ เอาฝนตกอีกโอ้ ฝนตกนะผมในชีวิตจริงเนี่ย โอ้ยแม่งโดนหักเงินไปอีกแล้วโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย ฝนตกนะขออภัยด้วยแล้วกันนะผมถ้าเสียงได้ยินเสียงฝน ถอยครับถอย จวดจ้าเลยครับผม อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฝนตกแรงมากเลยว่ะโอ้โห ไม่รู้คนดูได้ยินหรือเปล่านะน่าจะได้ยินอยู่นะเสียงฝนอะ ได้ยินปะคนดู น่าจะได้นะผม อันนี้นี่ไอตัวนี้ไอเกมนี้คือมันเวลาปล่อยปุ๊บมันจะ เอา เขาเรียกว่ามันเวลาปล่อยปุ๊บจะ เฮ้ยเอ้าแล้วมันอันไหนวะเนี่ย อันไหนวะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อแล้วก็สองหน้าต่างนะผม คนดูว่าอันไหนมันจะเร็วกว่ากันระหว่างรถขุดกับ ไอเนี่ยรถขุดกับ เครนตั้งพื้นอ่ะเดี๋ยวผมลองสองแบบเลยแล้วกันนะผม ลองดูทั้งสองแบบเลย ฟับ อันนี้สองประตูนะครับผม ปึ๊บ เอ้าไม่ได้อ่ะ เอ้าทำไมไม่ได้วะ อันนี้ก็สองประตูนะครับ สองประตูเหมือนกัน แฟบ เกมมือถือคุณผู้ชมมันทำอะไร จะให้ทำอะไรได้ เล่นแค่นี้แหละ เกมมือถือ ปึ๊บ โอเค ไม่รู้อนาคตจะมี DLC มาหรือเปล่านะครับผม เดิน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 พี่เดิน เอาวางตรงนี้เลยนะครับ เด้รถขุดสร้างบ้านคุณผู้ชมเคยเห็นไหม รถขุดสร้างบ้าน ริมทะเลเลยครับผมแม่ สุดจัดประหลัดบอกจริงว่ะเสร็จแล้วยังไงต่อ ตืดตืดโอ้โหพระเจ้าแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาใช้ เครนตั้งพื้นดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้เครนตั้งพื้นแม่งสุดแค่นี้โอ้โหพระเจ้าเอ้ย มันสุดแล้วอ่ะคุณผู้ชม คือมันสุดแล้วอ่ะเครนตั้งพื้นอ่ะ มันได้แค่นั้น <laughs> โอ้โหมันสุดแล้วมันสุดแล้วมันได้แค่นี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้รถขุดยกช่วย เดี๋ยวรถขุดเอาวางไว้ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวให้รถเครน เครนตั้งพื้นยกใส่แล้วกันนะครับ ฟ้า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  อันนี้วางไว้ตรงนี้ชึบ มีเดินผิดเดินถูกด้วยนะ โอ้โห ผมเองก็เดินผิดเหมือนกัน โอเค เราไปวางไว้ตรงกลางนะครับผม วางไว้ข้างในให้เคนตั้งพื้นอ่ะเขายกใส่ เอาตั้งไว้ก็ได้นะครับนี่ตั้งไว้แบบนี้เลย อย่าล้มนะพี่อย่าล้มนะ ล้มมาได้สวย จึ๊บ โอเค วางเลยครับวางเลย โอ้โหฝนตกหนักมากเลยคุณผู้ชม ปึ๊บโอ้โหอย่าล้มเป็นโดมิโนแล้วเนี่ย ถ้ามันล้มทีมันล้มเป็นโดมิโนเลยนะครับ ไม่ได้เล่นสร้างไอ้สนามฟุตบอลนานหลายวันมากเลย ครับ ไปครับไปไปไป ทีนี้เป็นเครนตั้งพื้นลอง sample ดูดิทีนี้ ปึ๊บลองดูนะครับลองดูลองดู ขับยากมากเลยว่ะ ปึ๊บ ชึบ ตามจริงงานแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ มันดูน่าเบื่อกันไป <laughs> จ้ากอะไรก็ไม่รู้มาให้ผมยกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ประตูบ้านกับจ้ากอะไร <laughs> เออ ปึ๊บ ปึ๊บ มันดูแบบ ดูน่าเบื่อนะครับผม ว่ะอันนี้มันปล่อย อันนี้มันปล่อยจากอากาศได้ปะลองดูไหมภาคนี้ปล่อยจากอากาศได้ปะ เดี๋ยวผมลองปล่อยจากอากาศดูดิ ปล่อยจากบนอากาศเลยนะครับผม ลองดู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  ลองดูนะครับ บนอากาศบนอากาศชึบได้ปะ ปล่อยจู้โอ้ยได้ว่ะมันต้อง ต้องเท่าไหร่ถึงจะได้วะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม อ๋อต้องแบบเป็นสีเขียวเท่านั้น นึกว่าจะปล่อยบนอากาศได้มีภาคไหนภาค2หรือภาค3นี่แหละ ปล่อยบนอากาศได้นะครับ เฮ้ยนี่มันงานกี่บาทวะเนี่ยทำไมมันแพงจังวะ เดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ยงาน 16,000 มึงแพงไอ้มันทำนานจังวะเนี่ย นี่สุดท้ายแล้วแหละแต่ว่าเหลืออีก2อันก็ไปซื้อของมาเก็บไว้โอเค ได้อยู่นะครับผม หลบหน่อยพี่ อันนี้ยกขึ้นยกลงมันไม่เหมือน กับภาคคอมนี่หว่า นี่ครับวางไว้ตรงนี้เลยครับผม ปึ๊บ ชวบเสร็จแล้ว เสร็จยังเนี่ย ได้มา 12,000 เหลืออีก 4,000 ก็คือไปเอาของมาไว้เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมจ้างมาส่งอันนี้เลย อยู่ไหนวะของอยู่ไหนวะ อ๋อนี่หรอ ถึงปะเนี่ย ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับผม อ๋อก็จะทำทางข้ามไปเกาะโอ้ นี่ไงทำทางข้ามไปเกาะคุณผู้ชม ทำให้นักท่องเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยไอ้บ้าแม่งสุดอีกแล้วโอ้โหพระเจ้าไว้เราอ่านได้กี่นาทีแล้วเนี่ย19 นาทีสุดอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแม่งสุดตลอดเลยว่ะ เครนแม่งต่ำเครนแบบยืดได้น้อยมากเลยนะผม เนี่ยครับโอเคเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าโอ้ฝนแรงมากเลยคุณผู้ชม ฝนแรงมากฝนแรงมาก สวัสดีครับเนาะแค่นี้เนาะ นะครับผม